อ่าพี่ติ๊กนี่คือต้นอะไรครับเนี่ย เลยมาดูกันก่อน
อันนี้มันว่านอะไรไม่รู้ผมรู้จัก เขาเรียกอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยอันดอกไม้จีนน่ะ
นี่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 
ผิดต้น
สวัสดีครับ
ธรรมชาติ
วันนี้จะมานำเสนอ ดอกไม้จีนที่เรา ใส่ต้มจืดนะเราไม่เคยเห็น ต้นว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะ แต่นี้อันนี้นี่เราไปได้พันธุ์มาจากเชียงราย
โอ้
แล้วก็เอามาลองเพาะดู ผลปรากฏมันออกดอกนะดอกดอกดอกเนี่ย ใหม่ๆผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะแต่ แต่แฟนบอกว่า เป็นดอกไม้จีนที่เรามาใส่ต้มจืด
อืม
ดอกมันก็จะใหญ่นะ
เก็บเก็บตรงไหนอันไหนมันครับ
เก็บนี่แหละเนี่ยครับผมเก็บตามตามช่อดอกคนนี้ครับ
ที่มันบานแล้ว
ครับผมแล้วเอาไปตากแดด
โอ
ตาก้แดดไปเรื่อยๆมันก็จะแห้งไปเรื่อยๆครับ กินสดนี่ยังไม่เคยลองนะครับ
อันนี้นะครับลองโชว์หน่อยครับตักเด็ด
ครับผม ถ้าแห้งก็จะค่อยๆแห้งไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย
โอ้
ถึงขนาดนี้ครับ นี่แห้งแล้ว
แล้วเราไปใส่แกงอะไรครับ หรือว่าประเภทไหน
แกงจืด
แกงต้มจืด
จืด ต้มจืดวุ้นเส้น
อ๋อ
เต้าหู้หมูอ่ะที่เป็นหมูสับ
แล้วรสชาติมันเป็นยังไงครับอีก
ไอตัวนี้รสชาตินี่ มันจะออกมันๆนะ ตัวนี้
อ๋อ เข้าเข้าสูตรต้มยำ
เขาสูตรต้มยำถ้าเป็นสูตรยาจีนเขาจะมี
ต้มเลย
ตัวนี้เป็นหนึ่งในในสูตรของยาจีน
ถ้าเราไปปลูกข้างล่างนี่มันจะออกไหมครับ
ออกข้างล่างได้
อากาศมันจะได้ไหมเนี่ย
เพราะตัวนี้คือ มันมันเป็นพืชที่ถึงระยะเวลาของมันมันจะออกดอกมาเอง
อ๋อ
พืชที่ถึงระยะเวลาของมันมันจะออกดอกมาเอง
อ๋อ
เพราะปีออก ออกปีละครั้ง
ปีละครั้ง
ใช่อยู่ที่เรา
ตอนตอนมาปลูกแล้วมันเป็นหัวหรือว่า
เป็นเป็นหน่อ
เป็นหน่อเลยเหรอครับ
เป็นหน่อมัน
โอ้ต้นมัน
ใช้อะไรขยายพันธุ์
มันต้องเหมือนคล้ายๆกับไอ้ ว่านสี่ทิศแต่มันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะเป็นกอกออย่างนั้นครับผม
อืม สงสัยจะมีลูกเป็นลูกเนาะ
แต่ที่ออกมานี่มันจะ ยกเป็นเป็น
เอากระถางมาเลย
เป็นต้นต้นต้นพันธุ์ของมันอ่ะ
ต้นมา
เพราะที่ออกมานี่มันจะเป็นต้นต้นนะต้นละ
อ๋อ ต้นต้น
ต้นละช่อ
เหมือนกับกอใช่ไหมครับพี่
ครับผม
เป็นกอกอ
แล้วก็ช่อหนึ่งจะออกกี่ดอกก็แล้วแต่ที่เราบำรุง
อืมมันก็สวยดีเนาะ
ความสมบูรณ์ของต้น
สวย สวยแล้วก็กินได้
ใช่สวยแล้วก็กินได้หรือจะเอาไป ถวายพระก็ได้บูชาพระก็ได้ครับ
อืมสีเหลือง
ได้หลายอย่าง
สวย
อันนี้คือคือ
แล้วมีกลิ่นไหมครับกลิ่น
กลิ่นนี่ไม่มี
ไม่มีเนาะหลอด
มันก็เป็นช่วงช่วงก่อนหน้าฝนนี่แหละ
หน้าฝนเนาะอ๋อ
ครับ พอ พอมันออก โดนฝนใช่ไหมมันก็จะออกดอก
ครับโอ เคครับแต่ชื่อชื่อมันนี่ จริงๆนี่ชื่อ
ที่รู้จักคือดอกไม้จีน
ดอกไม้จีนแต่ไม่รู้จักชื่อมันเนาะ
<laughs> ครับ ไม่รู้จักชื่อ
ครับเดี๋ยวต้องผู้ชมต้องไปหานะครับหาซื้อมาปลูกที่บ้านนะมาสวย
ครับผม
แล้วก็เป็นยาจีน
คือ
ใส่ต้ม
ให้หาพันธุ์สีนี้นะ
ต้มจืด สีนี้อ๋อมีหลายสีด้วยเนาะ
สีสีเหลืองครับผม
อ๋อ
แล้วก็มันจะเอาที่มันอันนี้มันหนาดอกสองชั้นสามชั้นนะครับผม
เนี่ยมันสวยสวยสวย อืม
เนี่ยถ้าตูมๆมันจะออกประมาณนี้
อืม
นี่ก็เริ่มเริ่ม
ต้นชะเอมนะเจ้าต้นชะเอม หอมหอม เพื่อกับลาบก็ได้ลำดีนะเจ้า มีดอกดู งามขนาดวันนี้มาแอวบ้านพี่เพียรไอ้ติ๊กนะเจ้าที่ตำบลเทพเสด็จ บ้านป่าเมี่ยงตำบลเทพเสด็จอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า มาแอวสวนอ่า สับปะรดหรือหน่วยกระทุกโลกนะเจ้า ปีนี้ดกขนาดเลยเดี๋ยวก็ปาท่านผู้ชมไปพอสวนพุ้นดกกว่า เดี๋ยวนี้อยากจะปามาเก็บผักก่อนก่อน มีผักนะขนาดนะเจ้าผักปลอดสารพิษ เอามีแถวผักกูดพุ้นเดี๋ยวเบอร์ก็ไปแอวสวนใหญ่ของผักกูดดีกว่า อันนี้เพิ่งของว่าบะทั่วอย่างนี้ บะทั่วอย่างกับเจ้านี่ไข่หูจักพ่องนี่ โอ้โหดกขนาดเอามาเติ้ง เอามาเติ้ง นี่นะเจ้า เขาลัก พักเปิ้ลให้ก่อนเนาะเดี๋ยวก็ไปพระเจ้าของบ้านเจ้าของสวน ลักมาแอวสวนบะทั่วเปิ้ลเห็นละ ลักไปเก่งใส่ คุณหมู หมูเกะหมูหนึ่งกับเบิ้ลเนี่ยเล็บไปเลยว่า เห็นมันฟักใหญ่ดี นี่เพิ่นฮ้องว่าบะทั่วสีเสื้อ เป็นบะทั่วพื้นเมือง แต่บางพื้นที่เพิ่นฮ้องว่าบะทั่วไส้หมูนะเจ้า เอาบะเติงอ่ะอยู่ลายปุ้นอ่ะ นี่มันแก่ละ โอ๊ย นี่แหละชอบแบบแก่ๆแหละ อร่อยดี